สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำ ตัวตนเจ้าชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยได้ 10 ถ้วยเลยนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองการมีอยู่มีกิน แล้วก็กินแบบเหลือเฟือ คนคนนี้จะต้องร่ำรวยมากๆ คือความสมบูรณ์อะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่กินอะไรก็แล้วแต่คุณจะสมบูรณ์หมดไม่มีขาดเลย ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามเพราะ10 ถ้วยมันขึ้นเนี่ยคือความสมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนี่สิคะเป็นเดอะซันความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเกิดมามาก แล้วมันก็เกิดมาแบบว่ามีแสงสว่างด้วยทำให้คนเนี่ยมันรู้มากขึ้น คือ The Sun เนี่ยนะมันสว่างไปทั่วใช่ไหมแล้วมันไม่ได้มีแค่ที่เดียวมันมีไปทั่วหมด มันเกิดมากขึ้นเป็นผลกระทบของเขาโดยตรงเลยนะ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่อยากให้คนเนี่ยรู้นะคะแม้ว่าพูดอย่างนั้นนะเขาเป็นติดถ้วยเลยนะดูการแก้ไขเขาสิคะแก้ไขคนที่เก่ง คนที่มีความสามารถเขาต้องการทำลายเขาต้องการที่จะแก้ไขคนพวกนี้เขาขอวิธีการแก้ไขมาด้วยนะคะ The Sun เนี่ยกำลังมีมากขึ้น คือคนที่ส่องแสงสว่างให้ความรู้แล้วก็ให้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์นะคะไม่ว่าคุณจะให้ความรู้อะไรคุณจะช่วยเหลืออะไรมันคือแสงสว่างทางนั้นเลยที่ให้กับคนนู้นคนนี้มันคือสิ่งที่มีประโยชน์ซึ่งมันเข้ามากระทบกับตัว10ถ้วยนี้นะคะในราศีกรกฎแล้วต่อไปนะสิ่งที่เขาคาดหวังเขาได้ justice ความยุติธรรมเนี่ยมันก็แค่หลอกเด็กเท่านั้นแหละมันสามารถที่จะใช้ได้กับเด็กมันไม่สามารถใช้ได้กับเขาหรอกเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วเห็นไหมคะหันหลังมาจะมีแค่เด็กกับคนแก่เท่านั้นที่จะอยู่ให้เห็นนะคะนอกนั้นก็ไม่ได้มาเห็นแล้วเพราะความยุติธรรมเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่สนใจแค่คาดหวังเฉยๆว่าโอ้ยมันใช้อะไรกับฉันไม่ได้หรอกฉันจบกับตรงนั้นแล้วต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้8ถ้วยตัว8ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าคนคนนี้นะคะตั้งแต่5ปี10ปีต้องนานมากๆเลยคือต้องจากที่มันศิวิไลที่มันแบบสมบูรณ์พูนสุขอะนะคะแต่เขาต้องย้ายจากที่ดีๆเนี่ยไปอยู่ที่ที่มันแร้นแค้นไปจากที่ที่มันสมบูรณ์ที่มันศิวิไลที่มันเป็นเมืองหลวงที่มันดีๆต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่ที่ที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณเนี่ยไปอยู่ที่เป็นอย่างไรฮะอาจจะลำบากมากๆเลยก็ได้เพราะดูท่าทางดูสีหน้าดูการเดินถ้ามันรุ่งเรืองมันศิวิไลอะมันก็ต้องดีใจใช่ไหมมันก็ต้องแบบโหฉันมาอยู่ที่ที่มันโอ้โหอุดมสมบูรณ์นะมันดีอะมันน้ำใจก็มีอะไรก็มีใช่ไหมคนเราไม่ต้องมีการตื่นเต้นนะแต่นี่มันตื่นเต้นไหมอะคุณดูไพ่ดิมันไม่ตื่นเต้นเลยอะมันรู้สึกหดหู่กับชีวิตซะด้วยฉันไม่ได้อยากมาเราก็ดูตามสภาพไพ่ออร่าเลยค่ะออร่าวิเคราะห์ตามไพ่ไม่ได้เอาความคิดในใจมาใส่ไพ่ไม่ใช่นะคะต่อไปนะคะอดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้เขาได้ The Hermit เขาเนี่ยนะพยายามค้นคว้าหาความรู้ม มากๆ จะได้แตกฉาน 3 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยนะ คนคนนี้จะมีคำพูดอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นคำพูดที่เป็นสัจธรรมอะออกมาให้เราได้ยินกัน ออกมาให้เราได้รู้เพราะเขาไปค้นคว้าไปหามา ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้ยินเขาพูดเท่าไหร่แต่หลังๆมาสัก3 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยเขาจะมีคำพูดฉันเนี่ยแหละผู้รู้ผู้ตื่นแล้วฉันเนี่ยรู้แล้ว The Hermit นะคะผู้ที่รู้จริง ผู้ที่อ่านหนังสือเก่งแต่ไม่ได้ปฏิบัติไงฮะต้องเข้าใจนะคะว่า Hermit ตัวเนี้ย เขาหันหลังอะไม่ได้หันหน้ามานี่ก็หมายถึงว่ามันรู้จริงหรือเปล่าวะเพราะว่ามันพูดมันยังไม่สบตาเลยอย่างเงี้ย คนที่พูดมันต้องสบตา เฮ้ยเนี่ยฉันรู้จริงมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มันมีหลากหลายนะคะ ผู้รู้สามารถที่จะพูด สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมา สามารถที่จะบอกต้นสายปลายเหตุนั้นๆๆๆได้ว่าอันนี้มาจากนี้ อันนี้มาจากนั้น คือหยิบยกมาได้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าท่องมาแค่จำเพื่อที่จะมาอวดว่าฉันรู้ ฉันเก่ง ฉันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ดูคนเนี่ยนะคะ ดูให้รอบคอบสักนิดนึงว่าเขารู้จริงหรือเปล่านะคะ ดูให้รอบๆ หรือว่า มุดน้ำไปเรื่อย แล้วสรุปมาโผล่ตรงนี้มันตรงใจพอดี อย่าเอาตรงใจนะ เอาที่ถูกต้อง เอาที่ถูกต้องนะคะ ตรงใจมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อ๋อ เราไม่ต้องหาเหตุและผลก็ได้ เอาที่ถูกใจ แล้วมันจะอยู่ยังไงคะสังคม พอถูกต้องขึ้นมาก็พูดกันว่ากันด้วยหลักการและเหตุผล ถ้ามันมีเหตุและมีผล มีสิ่งที่ถูกต้อง และมีเหตุผลกำกับ นั่นเราเชื่อได้ โอเค คุณพูดถูกต้องเลย ไปดูเอาอดีตมันบอกว่าอะไรมันคืออะไร นอกจากคุณจะปิดหูปิดตาไม่เชื่ออะไรมันเลยเท่านั้นเอง คุณก็จะไม่ได้เจออะไร ก็เจอแต่สิ่งที่คุณ เนี่ยเราถูกใจเรา ฉันชอบ อย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะ คุณจะหากินกันแบบไหนก็ตามสบายคุณเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยได้6ไม้เท้า คุณจะได้เห็นสิ่งที่มันเป็นชัยชนะของคู่ต่อสู้คุณเราต้องบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของคุณนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ย คุณจะได้เห็นการที่เขามีเฉลิมฉลองกันอะชัยชนะของเขาอะศัตรูคุณอะเขาจะชนะคุณอะเอางี้แล้วกัน คุณคอยดูแล้วกันนะคะ คุณชาวราศีกรกฎทำไมเราถึงพูดว่าเป็นศัตรู เพราะว่าในใจของคุณที่คุณคิดไว้นะมัน7ไม้เท้า คือการต่อสู้ ฉันจะยืนตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ ไม่ว่าตรงนั้นมันจะแหลก มันจะเหลวยังไงก็แล้วแต่ช่างมัน แต่ที่ที่ฉันอยู่ ฉันต้องอยู่ แล้วห้ามมีอะไรขึ้นมาตรงที่ฉันอยู่เด็ดขาด เนี่ยค่ะ มันขึ้นมาอย่างนี้ แต่เราบอกไงคะว่าตัวเนี้ยมันหมายถึงว่า คุณไม่ได้ชนะนะคะ เพราะถ้าคุณชนะคุณจะไม่ได้เจอ9ดาบนะ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆเนี่ยคู่ต่อสู้ของคุณจะชนะอย่างหลุดลอยเลยค่ะ แล้วชนะอย่างแบบใสๆด้วย คุณก็เลยต้องเครียดไงคะ เนี่ยค่ะมันขึ้นมาอย่างเงี้ย บอกข่าวร้ายคุณนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎว่าคุณจะเจอสิ่งที่มันชนะอะชนะไปยังไงสู้มาตลอดเลยอะชนะได้ค่ะ เขาใช้ความดีชนะนะคะ สิ่งใดก็ตามความดีกับความถูกต้องนะคะ มันจะขึ้นมาแล้วมันจะเป็นผู้ชนะนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่ตลบตะแลงแล้วจะมาชนะเอาไอ้นู่นมาปะไอ้นี่มาโปะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ คนเขาฉลาดที่เราบอกนะ ทุกคนเขาจะจับมาปฏิปต่อกันว่าอะไรมันคืออะไร แล้วเขาก็จะมาตัดสินใจนั่นนะคะ คือคนยุคใหม่และรุ่นใหม่นะคะ ที่คุณเห็นเป็น The Sun นี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไข เต็นจะไปแก้ไขความเข้มแข็งของเราคนเก่งทั้งหลาย ไปเอาความกล้าแล้วมันไปเอาความเก่งมาจากไหนนักแล้วมันไปเอาปัญญามาจากไหนนักแล้วมันฉลาดอะไรขนาดนี้คนเดี๋ยวนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ฉันจะต้องจัดการมันต้องไม่เป็นอย่างนี้ฉันไม่ชอบอ่ะฉันจะทำยังไงได้มั่งที่จะไม่มีสเตนมาฉันจะทำยังไงไหนลองบอกฉันหน่อยสิเขาก็เลยให้แนวทางแก้ไขเลยคุณไปจากที่นี่ซะเถอะค่ะคุณไปให้ไกลๆเลยนะคะอย่ามายุ่งกับตรงนี้เพราะคุณจะไปกำจัดคนเก่งคนกล้าคนที่มีความเฉลียวฉลาดคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาบอกเลยนะ6ดาบไปเลยค่ะไปไงคุณก็ไปไม่พ้นเห็นไหมคะเดี๋ยวคุณก็ต้องเวียนกลับมาต่อคุณก็ต้องเวียนไปเวียนมาเพราะอะไรก็คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีไงคะแต่มันไม่ใช่ฝีมือของคุณไงคะเข้าใจใช่ไหมคะถ้ามันเป็นฝีมือของคุณเนี่ยคุณก็คุย3บ้าน8บ้านเลยใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ไงคุณก็ต้องทำลายสิใช่ไหมเพราะเขาอดทนเขาถึงได้มีวันนี้ไงคุณแล้วคุณอดทนไหมล่ะคะก็ราบอกแล้วนะคะในความอดทนเนี่ยมันจะมีผลของมันในความลำบากมันก็จะมีความหอมหวานของมันในอนาคตแต่คุณจะไม่เอาเลยคุณจะเอาแต่ความสุขงอมอย่างเดียวคุณเห็นว่าผลเนี่ยมันสุขแล้วฉันจะเก็บแล้วคุณไม่รอคอยเหมือนอย่างคนที่เขารอคอยเหรอคะคุณเคยเอาเปรียบได้แต่วันนี้คุณจะเอาเปรียบแบบเก่าไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะเพราะทุกคนเขาเป็น The Sun คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเป็น The Sun ที่มีความรู้มีแสงสว่างประจำตัวเขาทุกคนจะฉลาดแล้วก็ค่อยๆรู้ค่อยๆตื่นรู้กันไปแล้วคุณล่ะคะยังใช้ชีวิตแบบเดิมนะคุณไม่อายเหรอคะต้องมานั่งต่อสู้ต้องมานั่งต่อสู้นี่ของฉันนี่ของฉันโอ้ตายละคุณเหนื่อยค่ะเราบอกวางเถอะพักนะคะแล้วไปสวดมนต์ดีกว่านะคะต่อไปนะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจคือ7ไม้เท้าการต่อสู้ตลอดอะคุณไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะอยู่ตรงนี้นี่มันเป็นเขตของฉันที่ฉันต้องอยู่ฉันต้องได้ฉันต้องมีฉันต้องเป็นเจ้าของที่นี่อ้าวละค่ะ คนเรามันคิดได้มันคิดอยู่ในใจนะคะมันไม่ได้เอาออกมาก็ต่อสู้กันไปนะคุณก็ต่อสู้ไปคุณก็เห็นแล้วนี่คะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยมันคือชัยชนะของฝ่ายตรงกันข้ามกับคุณนะคะคุณจะแพ้เขาอย่างราบคาบเลยเขาจะเป็นผู้ชนะไม่ใช่คุณนะถ้าคุณชนะเนี่ยคุณจะไม่ติด9ดาบนะมันจะเป็นตัวอื่นแทนเพราะฉะนั้น ออร่าอ่านให้ได้เลยว่าบทสรุปเลยนะคะว่าคุณจะต้องนอนไม่หลับฝันผวาฝันกระเจิงแล้วคุณก็จะโดนการหลอกลวงโดนการหักหลังโดนการไม่ซื่อสัตย์ต่างๆนานาจะมีแต่ข่าวโกหกไปหาคุณไม่ได้มีข่าวจริงเลยสักข้อเดียวนะสิ่งใดที่เขาทำไม่สำเร็จเขาก็จะบอกว่าทำสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เขาจะพลิกลิ้นซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับรู้เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นจอมปลอมนะคะไม่ใช่ความจริงนะคะสำหรับคนที่เป็นมหาเศรษฐีและอยู่อย่างไม่อดไม่อยากและเคยซัดเซพเนจรอยู่ที่ศิวิไลแล้วไปอยู่ที่ลำบากยากแค้นนะคะคุณถึงจะเข้าเกณฑ์นะถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ใช่คุณแน่นอนนะคะฟังเอาไว้เป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาของใครก็ไม่รู้ไงคะแต่เราได้รู้หลักของมันว่าอ๋อเนี่ยคนที่คิดแบบเนี้ยผลสรุปเขาเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่สามารถไปรู้ได้หรอกค่ะกรกฎเนี่ยมันมีมากมายที่ออร่าวิเคราะห์ดวงออกมาเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานของเด็กรุ่นหลังหรือว่าคนที่กำลังติดปัญหานู่นนี่นั่นอยู่จะได้ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะได้รู้ว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยผลมันคืออะไร คุณจะได้รับอะไรจากการที่คุณกระทำและคุณต้องรับกับมันด้วย ถามว่าเราว่ามันมีจริงเหรอเห็นเขาทำกันทั้งนั้นเลยก็ไม่เห็นมีใครเขาติดคุกไม่เห็นมีใครเขาต้องรับกรรมเลยเพราะว่าเขามีเงินกันเขาก็ไปกันหมดเขาก็ติดคุกในกรงกรรมกรงใจเขาไงคะเขาต้องมีกรรมเฉพาะตัวเขาคนเราถ้ามีความสุขมันจะออกนอกหน้านะคะ คุณมองได้เลย แววตามันก็จะยิ้มหน้าตามันก็จะอิ่มเอิบไม่ใช่แห้งเหี่ยวนะคะสายตามันก็จะแห้ง คือมันโกหกไม่ได้อะค่ะ บุคลิกท่าทางหน้าตาเนี่ยมันโกหกไม่ได้ว่าคุณมีความสุขหรือคุณมีความทุกข์นะคะ ต่อให้คุณจะยิ้มแค่ไหนความแห้งนั้นมันก็จะออกมา ต่อให้คุณจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเนี่ยมีความสุขแต่สายตามันไม่มีความสุขนะคะ การกระทำหรือว่ากิริยาต่างๆเนี่ยมันไม่อินไปกับความสุขนั้นนะคุณเข้าใจไหมคุณลองไปมองเอาละกันฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คำใดในคลิปนะคะถ้าไม่สุภาพรักกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ